แกะรอยนะครับ พฤติกรรมรายใหญ่รู้ทันเกมการเงินนะครับ สู่ผู้ชนะในตลาดหุ้นนะครับ ก็คือ <laughs> เป็นหนังสือเทรดหุ้นที่แบบพูดเรื่องรายใหญ่นะครับ ว่าเขาเล่นกันยังไง แล้วก็เอาตัวรอดกับการเล่นกับพวก เจ้ามือรายใหญ่ยังไงอะประมาณนั้นนะครับ เป็น day trade ด้วยนะ ผมเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ รู้ทันรายใหญ่ไม่ค่อยเห็นนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องแบบสอนใช้เทคนิคต่างๆนะครับ อันนี้คือ อิงแบบรายใหญ่เลยให้ดูว่ารายใหญ่เขาเล่นยังไง เราก็จะได้แบบหลีกเลี่ยงหรือว่าเข้าได้ถูกเนาะ เจ้ามือหุ้นเห็นไหมครับ เจ้ามือตัวจริง versus เจ้ามือเก๊เห็นไหมครับ แกะรอยพฤติกรรมรายใหญ่นะครับ ว่าเขาทำยังไงเห็นไหมครับ ปลาใหญ่กินปลาเล็กนะครับ ทุนเราน้อยเราก็ต้องดูให้ดีว่ากระแสเป็นยังไงนะครับ บอก จุดต่อสู้ระหว่างฝั่งซื้อกับฝั่งขายให้ออกอ๋อมองมองนะครับ ประมาณปิดขออภัย นะครับ ข้างในก็สีสีนะครับ นี่เรื่องของเจ้ามือเห็นไหมครับ มีตัวอย่างด้วยเห็นไหมครับ อ่า ถ้าไม่อยากให้โดนรายใหญ่หลอกก็ต้องอ่าน รู้เท่าทันกันหน่อยว่าเขามี skill หลอกเรายังไงเนาะหลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลหรือเปล่านะครับอ่าประมาณนี้ในตะกร้าเลยนะ ใครหาอยู่อ่ะ ผมก็แนะนำแหละ ผมเห็นเล่มเดียวนะครับ ที่มันมันเป็นแนวเนี้ยนะครับ โอเคครับ